ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1427 ข้าหลงอ้าว ตั้งแต่เขาตื่นรู้กำเนิดเดินออกมาระยะเวลานี้ไม่นับว่านานน่าจะประมาณ2เดือนแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆสำหรับชื่อหลินชางฉองเขาเคยได้ยินมาหลายต่อหลายครั้ง แต่เขาคิดว่าเป็นพวกที่ได้รับการถ่ายทอดอย่างทรงพลังจากโบราณกาลเท่านั้น แน่นอนว่าเพื่อกันไว้ดีกว่าแก้เขาก็ทำความเข้าใจมาบ้าง ยิ่งเขารู้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งไม่เห็นหลินหยุนอยู่ในสายตา เขาคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะน่าหวาดกลัวขนาดนี้ หลินหยุนไม่สนว่าหลงอ้าวกำลังคิดอะไรแววตาของเขาเย็นเยือกพูดเย็นชาว่าบอกมา หลังจากนายทำลายทะเลสาบเยยา นายพาคนในทะเลสาบเยยาไปที่ไหน เมื่อหลงอ้าวได้ยินก็สูดหายใจเฮือกพูดด้วยสีหน้าผวาพวกเขาฉันก็ไม่รู้อย่ามองฉันแบบนี้ฉันไม่รู้จริงๆแววตาหลินหยุนน่ากลัวเกิดเสียงดังปักบีบแขนอีกข้างของหลงอ้าวจนแตกความเจ็บอันรุนแรงทำให้หลงอ้าวร้องโอดครวญอีกครั้ง เพราะผลกระทบจากความเจ็บทำให้เขาไม่สามารถควบคุมวิชาแปลงกายได้ทำให้เห็นรูปร่างเดิมโผล่ออกมา หลินหยุนไม่สนใจพูดอย่างเย็นชาว่านายโจมตีค่ายกลที่ทะเลสาบเยยา แต่ตอนนี้นายกลับพูดว่าไม่รู้ว่าคนในทะเลสาบเววาอยู่ไหน นายคิดว่าฉันรังแกได้ง่ายๆเหรอหรือกังวลว่าตัวเองจะตายอย่างน่าเวทนาไม่พอ เมื่อหลงอ้าวได้ยินก็สั่นไปทั้งตัวอีกครั้ง สายหน้าเหมือนกลองป๋องแปงรีบพูดว่าผู้อาวุโสฉันไม่ได้ปิดบังอะไรจริงๆหลังจากฉันทำลายค่ายกลที่ทะเลสาบเววาก็โกรธมากจริงๆเพราะค่ายกลที่ผู้อาวุโสวางไว้แข็งแกร่งมาก ถึงฉันทำลายค่ายกลไปแล้ว แต่ก็สูญเสียพละกำลังไปเยอะมาก หลังจากทำลายค่ายกล อันที่จริงฉันจะฆ่าคนก่อนแล้วค่อยว่ากันเหลือพวกยอดฝีมือที่เป็นหัวหน้าไม่กี่คน เพราะฉันชอบวิชาที่พวกเขาสืบทอดมา แต่หลังจากฉันทำลายค่ายกลพวกเขาเลือกระเบิดตัวเอง ซึ่งเหนือความคาดหมายของฉัน เมื่อได้ยินคำพูดของหลงอ้าวลมปราณทั้งตัวหลินหยุนพลุ่งพล่าน ในอากาศเหมือนโดนแช่แข็งเอาไว้ลดลงจนถึงจุดเยือกแข็ง หลินหยุนสูดหายใจเค้นเสียงพูดว่านายจะบอกว่าพวกเขาระเบิดตัวเองไปแล้ว หลงอ้าวพูดว่าเปล่าเปล่าผู้อาวุโสฟังฉันพูดก่อนถึงพวกเขาอยากจะระเบิดตัวเอง ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แต่ผลการฝึกตนของพวกเขาอ่อนแอกว่าฉันไม่น้อย แน่นอนว่าฉันไม่มีทางให้พวกเขาระเบิดตัวเอง ถ้าพวกเขาระเบิดตัวเองจริงๆฉันก็ไม่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพวกเขาสิ ฉันขวางไม่ให้พวกเขาระเบิดตัวเอง และควบคุมพวกเขาเอาไว้ทั้งหมด เดิมทีฉันคิดว่าจะเอาทะเลสาบเยยาของผู้อาวุโสมาเป็นของตัวเอง สำนักที่ผู้อาวุโสวางเอาไว้ชีทิพรุนแรงเป็นอย่างมาก เป็นสถานที่ที่มีชีทิพรุนแรงมากที่สุดตั้งแต่ฉันเกิดมา แน่นอนว่าฉันไม่อยากออกมา แต่ฉันเพิ่งควบคุมคนในทะเลสาบเยหยาได้คิดไม่ถึงว่าจะมีแขกไม่รับเชิญมาในเวลานี้ คนนั้นแข็งแกร่งกว่าฉัน ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ดังนั้นคนในทะเลสาบเยหยาโดนเขาพาตัวไป ฉันหนีออกมาต่อมาหลังจากรอให้คนนั้นออกไป ฉันก็กลับไปที่ทะเลสาบเยหยาอีกครั้ง แต่ฉันอยากอยู่ต่อแต่คิดไปคิดมาไม่น่าจะปลอดภัยจึงเลือกออกมา หลังออกจากทะเลสาบเยหยาฉันก็ไปที่ตงไห่อยากลองเปิดพระราชวังลึกลับนั่นพระราชวังลึกลับนั่นไม่ธรรมดาเลยถ้าเปิดได้ต้องได้อะไรดีๆมากมายอย่างแน่นอน แต่ตอนฉันไปบรรพบุรุษโลหิตยังอยู่ฉันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบรรพบุรุษโลหิตทำอะไรไม่ได้ ฉันจึงทำได้เพียงกลับมารังเก่าของฉัน ตั้งแต่นั้นฉันก็ไม่เคยออกไปอีกเลย ผู้อาวุโสสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงทั้งหมด ไม่ปิดบังแม้แต่น้อยมีคนอื่นพาสิทธิ์ของผู้อาวุโสไปไม่ใช่ฉัน หวังว่าผู้อาวุโสจะไว้ชีวิตฉัน หลินหยุนก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเป็นเช่นนี้จึงรีบถามว่าบอกมาว่ายอดฝีมือที่เอาชนะนายได้คือใคร หลงอ้าวรีบพูดว่าผู้อาวุโสเรื่องนี้ฉันไม่รู้จริงๆคนนั้นแข็งแกร่งกว่าฉันฉันมีผลการฝึกตนยาทองระดับ8คนนั้นต้องเป็นยาทองระดับ9อย่างแน่นอน ตอนฉันอยู่ในเงื้อมืออีกฝ่ายฉันไม่มีแรงต่อสู้กลับเลย ฉันคิดว่านอกจากบรรพบุรุษโลหิตแล้ว ตอนนี้บนดาวไกอาไม่มีใครที่เป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้อีก คิดไม่ถึงว่าจะมียอดฝีมือแบบนั้นปรากฏตัวออกมา หลงอ้าวพูดพลางสีหน้าที่เต็มไปการไม่ได้รับความเป็นธรรมเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆตอนเกิดมารู้สึกว่าดาวไกอักลายเป็นโลกเสื่อมธรรมไปแล้วเขามีความคิดผุดขึ้นมาสองอย่าง อย่างแรกคืออยากพัฒนาผลการฝึกตนของตัวเองเป็นเรื่องยากแล้ว อย่างที่สองคือตัวเองน่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งสุดบนดาวไกอา จากนั้นเขาจึงเจอกับการล้อมโจมตีของนักบูนี่ทำให้เขายิ่งแน่ใจกับความคิดที่อยู่ในใจ คิดไม่ถึงว่าต่อมาจะเจอบรรพบุรุษโลหิต พ่ายแพ้อย่างน่าเวทนาในมือบรรพบุรุษโลหิต เขาคิดว่าแค่ตัวเองไม่เผชิญหน้ากับบรรพบุรุษโลหิตเขาก็จะอยู่อย่างไร้เทียมทาน ดังนั้นเขาจึงกลับไปโจมตีค่ายกลที่ทะเลสาบเย่หวาอย่างไม่เกรงกลัว เพราะถ้าได้รับการถ่ายทอดวิชาพวกนั้นเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อถึงตอนนั้นอาจต่อกรกับบรรพบุรุษเลือดได้ เมื่อค่ายกลถูกทำลายจับสิทธิ์ของหลินหยุนได้เขายังไม่ทันได้ถามคิดไม่ถึงว่าจะมียอดฝีมือปรากฏตัวออกมาเขาทำได้เพียงหนีอีกครั้ง เจอยอดฝีมือติดต่อกันสองคนนี้ทำให้จิตใจของหลงอ้าวได้รับการกระทบกระเทือน นับว่าเขาเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วโลกเสื่อมธรรมดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนที่เขาจินตนาการเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงกลับมายังรังเก่าที่หนานไห่คิดว่าอยู่เฉยๆสักระยะแล้วค่อยว่ากัน เพิ่งหยุดได้ไม่กี่วันคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะมาถึงที่ อีกทั้งหลินชางสองคนนี้ยังน่ากลัวมากด้วย เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาตัวเองไม่มีแรงโต้กลับแม้แต่น้อย หลินหยุนสูดหายใจลึกถามต่อว่างั้นบอกมา อีกฝ่ายใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรสู้กับนายเป็นผู้บำเพ็ญเซียนแบบไหน หลงอ้าวรีบตอบว่าผู้อาวุโส อันที่จริงอีกฝ่ายต่อสู้กับฉันเพียงกระบวนท่าเดียว ฉันก็รู้ว่าสู้ไม่ได้หลังจากนั้นจึงรีบหนีมา ไม่ได้ต่อสู้อย่างจริงจัง ฉันรู้สึกว่าพลังทิพย์ของอีกฝ่ายประหลาดมากก่อนลงมือไม่ได้รู้สึกชัดเจน แต่ตอนลงมือกลับมีพลานุภาพไร้เทียมทาน อีกฝ่ายน่าจะฝึกวิชาพวกธาตุน้ำแข็ง แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่ ไม่เหมือนวิชามาร ส่วนมันคืออะไรฉันดูไม่ออก เมื่อได้ยินคำพูดของหลงอ้าวสีหน้าของหลินหยุนจริงจังเป็นอย่างมาก สูดหายใจอีกครั้งหลินหยุนแววตาอาฆาตอย่างชัดเจนสวะ ฉันว่านายไม่จำเป็นต้องอยู่ต่ออีกแล้ว ฉันจะส่งนายเป็นครั้งสุดท้ายเอง หลินหยุนระเบิดผลการฝึกตนออกมาบีบหลงอ้าวจนแตกสลาย ช่อง Tam Jai To Day บทที่1428ใครกำลังโกหก เลือดสดสาดกระจายแววตาหลินหยุนวูบไหวเขาสะบัดแขนเลือดสดจำนวนมากถูกเขาเก็บกลับมาไฟอัคคีปรากฏขึ้นหลอมออกมาเป็นสารจริงและเลือดหนึ่งหยด เหมือนสารจริงและเลือดมีชีวิตดิ้นไม่หยุดราวกับอยากหลุดพ้นจากการควบคุมของหลินหยุนหลินหยุนใช้วิชาออกมาทำให้สารจริงและเลือดสงบลง มองสารจริงและเลือดสงบลงแล้วในหัวของหลินหยุนมีเสียงเจียซินดังขึ้นอีกครั้ง ได้ยินเจียซินพูดว่าไอ้หมอนี่มีที่มาไม่ธรรมดาพลังสายเลือดรุนแรงขนาดนี้ น่าจะเป็นหนึ่งในทายาทของเผ่าใหญ่ในโบราณกาล หลินหยุนพยักหน้าเบาๆไม่มีเวลาไปคิดเรื่องเกี่ยวกับหลงอ้าวเขาเก็บสารจริงและเลือดยังคิดถึงคำพูดของหลงอ้าวก่อนหน้านี้ ถ้าหลงอ้าวพูดความจริงเหมือนมีอะไรผิดปกติ งั้นสิ่งที่หลงอ้าวพูดกับข้อมูลที่โม่เฉินให้เขามีสิ่งที่ไม่ตรงกัน โม่เฉินบอกว่าเขาแอบสังเกตหลงอ้าวมาตลอด เพราะผลการฝึกตนของตัวเขาไม่เพียงพอจึงไม่ได้บุ่มบ่ามปรากฏตัวเขาเห็นหลงอ้าวทำลายค่ายกลที่ทะเลสาบเยหยาด้วยตาตัวเอง แต่ต่อมาที่หลงอ้าวอยากยึดทะเลสาบเยหยาซูหนันซูจือเหลียงและปู่จะระเบิดตัวเองแต่โดนหลงอ้าวขวางเอาไว้เขาไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้ จากนั้นก็มียอดฝีมือปรากฏตัวขึ้นอีกและเอาชนะหลงอ้าวได้หลงอ้าวหนีไป เรื่องพวกนี้โม่เฉินก็ไม่ได้พูดนี่เป็นสิ่งที่แตกต่างกันมาก ต้องมีคนหนึ่งที่กำลังโกหกว่ากันตามเหตุผลแล้วโม่เฉินไม่มีทางโกหกเขา ไม่พูดโกหกและไม่มีทางโกหกด้วยเพราะโม่เฉินไม่มีแรงจูงใจให้พูดโกหก แต่ชีวิตของหลงอ้าวอยู่ในมือเขาก็ไม่น่าจะโกหกสิ เมื่อกี้เขาก็สัมผัสความเคลื่อนไหวของลมปราณหลงอ้าวอยู่ตลอดไม่เห็นสัญญาณว่าหลงอ้าวจะโกหกเหมือนกัน เมื่อคิดถึงตรงนี้ ขนาดหลินหยุนยังรู้สึกขัดแย้งผ่านไปนานเขาแซยะยิ้มพึมพำกับตัวเองว่าดีนับวันยิ่งน่าสนุกขึ้นจริงๆเมื่อพูดจบหลินหยุนเหาะออกจากบริเวณน่านน้ำหนานไห่ หลังผ่านไปครึ่งวันหลินหยุนกลับมายังทะเลสาบเยหยาอีกครั้ง ทะเลสาบเยหยายังอยู่ในสภาพเละเทะไม่มีเงาของโม่เฉิน สีหน้าหลินหยุนอึมครึมมากมีคำตอบในใจแล้วเหมือนกันดูเหมือนว่าโม่เฉินกำลังโกหก หลงอ้าวน่าจะพูดจริงไม่งั้นโม่เฉินไม่มีเหตุผลที่จะจากไป แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่หลินหยุนอยากรู้ตอนนี้เขาอยากรู้ว่ายอดฝีมือที่ต่อกรกับหลงอ้าวที่ทะเลสาบเยหยาคือใครกันแน่ คนที่ปรากฏขึ้นในหัวของเขาคือเซี่ยอยู่เวยเพราะนอกจากเซี่ยอยู่เวยแล้วเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าใครจะทำแบบนี้ อีกทั้งเซี่ยอยู่เวยยังเป็นฝ่ายมาอวดดีต่อหน้าเขาก็อธิบายเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเซี่ยอยู่เวยยังมีอีกจุดที่ไม่เข้าใจ หลงอ้าวพูดว่ายอดฝีมือคนนั้นไม่ได้ฝึกวิชามารและไม่ได้เผยเบาะแสชัดเจนไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้าเซี่ยอยู่เวยเป็นคนลงมือจริงๆเบาะแสมันชัดเจนมากหลงอ้าวไม่มีทางดูไม่ออก อีกทั้งผลการฝึกตนยาทองระดับ9ครึ่งครึ่งกลางๆของเซี่ยอยู่เวยจะทำให้หลงอ้าวตกใจได้ง่ายๆและหนีไปทันที เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคนที่พาตัวปู่และแม่ไปไม่มีทางเป็นเซี่ยอยู่เวยแต่เป็นคนอื่น ต้องมีผลการฝึกตนสูงมากแน่นอนแต่คนคนนี้เป็นใครกันแน่ หลินหยุนตกอยู่ในภวังค์ความคิดแต่ก็คิดอะไรไม่ออกอีกทั้งยังรู้สึกคาดไม่ถึงเพราะจินตนาการได้ยากเหลือเกินว่าโลกภายนอกจะมีผู้ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่ อย่าบอกนะว่าเป็นยอดฝีมือที่ตื่นรู้ แต่ เหมือนมันผิดปกติถ้าเป็นยอดฝีมือตื่นรู้เหมือนหลงอ้าวงั้นจู่ๆอีกฝ่ายจะปรากฏตัวที่ทะเลสาบเยหยาทำไมแถมยังพาตัวคนในครอบครัวของตัวเองไปด้วย อีกทั้งยอดฝีมือคนนี้ยังไม่เคยปรากฏตัวอีกด้วยปรากฏตัวที่ทะเลสาบเย่หวาเพียงครั้งเดียว ครั้งนี้หลินหยุนคิดไม่ออกจริงๆรู้สึกหมดแรงขึ้นมาในใจ ขณะที่หลินหยุนกำลังวุ่นวายใจเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินมาจากฝั่งนั้นและจอดลงด้านล่างภูเขาทะเลสาบเยหยา หลินหยุนเห็นดังนั้นจึงหายตัวไปที่ด้านล่างภูเขา ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกเงาที่คุ้นเคยเดินออกมาท่านหงนั่นเอง เมื่อเห็นหลินหยุนท่านหงรีบเดินมาข้างหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยใจ คนที่ร่างกายแข็งแรงกำยำอย่างเขาตอนนี้ซูบผอมลงไปมาก ในช่วงนี้เบื้องบนก็จนปัญญา ทั้งจีนเหมือนตกอยู่ในสภาพอัมพาตและไร้ระเบียบแต่พวกเขากลับไม่สามารถทำอะไรได้ไม่มีวิธีอะไรเลย พวกลูกหลานของบรรพบุรุษโลหิตทำลายและกำเริบเสบสารไปทั่วปกคลุมไปทั่วทุกอาณาเขตแล้ว แต่พลังทำลายของอาวุธเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกคนที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบพวกนั้นไปแล้ว พวกเขาถึงขนาดใช้อาวุธชิ้นเดียวเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่อเมริกาสร้างออกมาแต่กลับไม่ได้ผลอะไรเลยแต่ถึงเป็นเช่นนี้ก็ยังทำต่อไป เผชิญกับตัวเลขการตายอย่างต่อเนื่องและตัวเลขของคนที่ได้รับผลกระทบไปด้วยพวกเขาคิดจะยอมแพ้แล้วจริงๆไม่มีความกล้าหาญไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ไม่มีทางแบกรับได้อย่างแน่นอน มือทั้งสองข้างประสานกันทั้งสองไม่พูดอะไรอยู่นาน ผ่านไปนานหลังจากท่านหงถอนหายใจออกมาเพื่อทำลายความเงียบแล้วพูดว่าได้เห็นนายกลับมาเหมือนเจอคนที่ช่วยชีวิต ก่อนหน้านี้นายไปไหนกันแน่ เรารอนายมานานมาก ถ้าบอกว่าตอนนี้ยังมีคนที่พลิกสถานการณ์ได้คงมีเพียงนายเท่านั้น หลินหยุนฉันเป็นตัวแทนประชาชนชาวจีนจำนวนมากได้โปรดช่วยพวกเขาด้วย หลินหยุนก็สูดหายใจลึกพูดด้วยสีหน้าจริงจังท่านหง ครั้งนี้ไม่เหมือนกันแล้วฉันอาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แต่มีบางเรื่องที่ฉันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน เมื่อท่านหงได้ยินก็เคร่งขรึมขึ้นทันทีแววตาวูบไหวนายหมายถึงอะไร หลินหยุนส่ายหน้าแล้วพูดว่าฉันแค่คาดเดาเท่านั้น แต่ฉันเชื่อการตัดสินของฉันโลกนี้จะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆท่านหงไม่เข้าใจคำพูดของหลินหยุนเขาไม่รู้ว่าหลินหยุนกำลังพูดอะไร แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ต้องจัดการในทันทีคืออะไรท่านหงจับมือหลินหยุนแล้วถามว่าหลินหยุนแค่นายบอกฉันมา ตอนนี้มีศพโลหิตมากมายนายมีวิธีแก้ไขอะไรบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแค่จัดการศพโลหิตมากมายนั่นได้จึงจะทำลายความตื่นตระหนกและหวาดกลัวนับไม่ถ้วนได้ทำให้ระบบระเบียบกลับมาอีกครั้ง หลินหยุนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามีวิธีแต่ลำบากมาก เมื่อได้ยินหลินหยุนพูดเช่นนี้ท่านหงตื่นเต้นทันทีรีบถามว่าดี นายมีวิธีตามที่คาดไว้รีบบอกมา ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนก็ไม่เป็นไรเราจะทำหลินหยุนถอนหายใจแล้วพูดว่าอย่างแรกคือตั้งโซนปลอดภัยโซนปลอดภัยจำนวนมาก จากนั้นส่งเจ้าหน้าที่ไปคุ้มกัน ไม่ให้ศพโลหิตเข้าไปในโซนปลอดภัย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ